สบายดี สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับนาตาลีกาเฟพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินปิ้งไก่กับห่อส้มพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็กินนำกันเด้อจ้า <laughs> ปอหัวอีละผู้ขานะพี่น้อง กระช่างเนาะเคยหัวพี่น้องนี่อยากหัวเนาะ คันบ่หัวก็บ่ม่วน <laughs> คิดพ้ออยากหัวพี่น้อง เมื่อคืนนี่ผู้ขานอนลืมตุ้มผ้าห่มพี่น้องเอ้ย มันมาตุ้มผัดแจ้งแล้ว รถสิได้จะจ้อย รถตื่นซะ ลุกซะพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวเต็มติ๊บ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง หัวกะล้านล้านพี่น้องเอ้ย อยู่ไผบ่ได้ หัวปูหัวโหลนพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่ <coughs> อยู่ไผบ่ได้ ปิ้งไก่จ้า หมามาวน <laughs> หมาเขาวนๆ พี่น้อง หมาลูกชาย ปิ้งตีนปิ้งหัวเพิ่นพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อมา กินอยู่หม่องเก่า บ่แม่นหม่องเก่าพี่น้อง กินอยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่า บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินปล่อยๆ มากินอยู่ฮ่มมะขามมื้อนี้ ฮ่มมะขามจ้า กินใต้ฮ่มมะขาม โอ้ย หมาก็วนๆ เอ้า กินอยู่ฮ่มมะขามพี่น้อง แซ่บๆ ลืมมาแต่เว้า เห็นบ่ มีผักนางก็ได้ ห่อส้มมานางมักได้พี่น้อง กินสองเทื่อนี้เลยลงคลิปนะ กินแล้วกินอีกบัดนี้ จั่งใดคนก็จะเข้ามาเด้อ มาดูไพ่ดูดวงพี่น้อง กำลังถ่ายคลิปอยู่เด้อ <laughs> ใบตองมาได้สั้นพี่น้องเอ้ย มีใบหมากยมนำพี่น้อง ใบหมากยมนะนางมักได้ นางมักแซ่บ เสียงหมาหันใจเด้อพี่น้อง ให้เห็นนะ เสียงคนเว้ากันพี่น้องได้ยินเบิด แซ่บ หามะเขือ <laughs> หาตัวกัดแล้วอะนะ จ้ำแฮงกับเผ็ด แจ่วจบเอา แซ่บพี่น้อง ตับไก่ เสียงหมามาหันใจพี่น้องในข้างห้องแหบๆๆ อยู่ เอาไปเอา เฮ็ดคำน้อยๆ เนาะพี่น้องจั่งแซ่บ คำใหญ่บ่แซ่บ ตับไก่นางมัก แซ่บพี่น้องแซ่บ คนตะกี้ก็บ่ได้มาเว้า <laughs> ทางหลังนะพี่น้อง พอจะเปิดกล้องเข้ามาโลด แซ่บพี่น้อง ห่อส้มนางมักแท้ มะเขือ แข้วห่างพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง หากะเห็นแดด บรรยากาศก็ดีดี ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย เสียงหมาเด้อพี่น้อง หายใจเด้อ หมามาเฝ้า ดอกมันเบิด แท้ ซุปหมูพี่น้อง กับใบหมากยม อีดิหาจนเมื่อย เหม็นควันรถเด้ ปิ้งไก่อีหยัง ปิ้งไก่เกี่ยวไส้ ไส้เกี่ยวไส้ <laughs> ปิ้งไก่ไส้เกี่ยวตีน เพิ่นว่านะ เกลือกระแชะ แซ่บๆ พี่น้องแม่ <laughs> เว้าผิด แซ่บๆ พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ บรรยากาศก็ดีดี ข้างๆ เฮือนนาตาลีพี่น้อง กินลมชมวิวไปนำ อาหารบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง กินแบบนี้แหละ บ้านนอกบ้านนาจ้า กินตามฤดูก็แม่น อันนี้บ่แม่นตามฤดูพี่น้อง คือได้ตลอด จักอีหยังขึ้นนะ เอาให้มาซะ แซ่บพี่น้องแซ่บ กินอยู่ฮ่มกกมะขาม มื้อนี้พาเข้าก็บ่สูงปานใดพี่น้อง หลุดลงจักหน่อย <coughs> แต่ก่อนน่ะสูง พอดีส่ำนี้พี่น้อง ผู้ข้าว่า มันเป็นนำบางบ่อน บ่อนเฮาไปตั้ง บ่อนมันหลุบ กะยากพี่น้อง บ่ได้อัน มันละมันเพี้ยนก็พอดี แซ่บแซ่บ นางมักห่อส้ม กินห่อส้มกันพี่น้อง ห่อบักใหญ่ ผู้ข้าว่าเบิดต้นหนึ่งใบตองนะพี่น้อง กินพวกนี้แหละ โอ้ เพื่อสิเปิดเห็นเพิ่นพี่น้องเอ้ย เท่าใดสั้น <coughs> เท่าใดสั้น เห็นแล้วพี่น้อง ใบบักยมก็แก่โพดพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่นะ นางมักนางสิกัดเบิดโลด เผ็ด มีบักพริก ก็ย้อนบักพริกใส่พี่น้อง นางถืกบักพริก ฮ้อนหูวู แซ่บพี่น้อง แซ่บ เมาแต่เว้า พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นางแหน่เด้อ กดติดตามนางแหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนางแหน่เด้อจ้า พี่น้องทุกผู้ทุกคน กดกระดิ่งให้นางแหน่เด้อ กดหมากกะโหลกให้นางแหน่พี่น้อง กดคลิกนำ <laughs> กดคลิก กดคลิก กดเคาะ <coughs> เคาะควยหั้นเด้ เคาะไม้ไผ่นะพี่น้อง <laughs> อ้าว มาแต่ว่าเบิดเวลาเลยพี่น้อง กินกำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย ไปก่อนละ พี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ บาย